ต่อกันที่ชามุกขมคอกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าเธอเป็นนักร้องเสียงดีโด่งดังจากเวทีการประกวดและไอ้ที่บอกว่าขมคอเนี่ยคือเป็นฉายาเธอตั้งแต่ตอนประกวดนั่นเองจนหลายคนเนี่ยเรียกกันติดปากนั่นเองนะคะหรือว่าคุณชามุกสุชานันท์ค่ะนี่แหละค่ะเป็นฉายาที่ติดตัวเธอมาชามุกขมคอนะคะล่าสุดน้องเองก็มีซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าเทใจค่ะเพลงนี้ตั้งใจถ่ายทอดความรู้สึกแทนใจคนที่ทุ่มเทให้กับความรักแต่สุดท้ายแล้วมันไม่สมหวังค่ะนอกจากนี้ค่ะเพลงนี้ก็ได้เบิ้มนะคะพี่เบิ้มวงซิตี้ไมล์ค่ะมาช่วยทำดนตรีให้ด้วยให้มันเพลงนี้ลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อ๋อเหรอ ค่ะ เสียงสวยนะ อืม
ในนามของเพจ Wedding Folk Band นะคะเป็นวงของใช่ค่ะแล้วก็ทุกๆปีก็เขาก็จะปล่อยเพลงซิงเกิลมาให้คนได้ติดตามฟังกันแล้วก็ปีนี้ในเพลงของปีนี้ก็จะเป็นมุกร้องมาทำเพลงนี้ก็รู้สึกว่า happy ดีค่ะ
feedback ปล่อยเพลงไปแล้ว
ก็เป็นที่น่าพอใจประมาณนึงนะคะแต่เราก็ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นค่ะคิดว่าทำให้มันเต็มที่แล้วก็ในเนื้อหาของเพลงแล้วก็แนวเพลงคิดว่ามันก็อาจจะถูกใจคนฟังบ้าง
เพลงเพราะเนาะ
ค่ะ